ไอ้เฮง มึงโทรมาทำไมมึงไม่พูดวะ นี่อย่าบอกนะว่ามึงไม่มีเงินจ่าย
ไม่ครับเฮียคืออย่างนี้ครับ คือผมกำลังทำงานหาเงินให้เฮียอยู่อะแต่นี่ว่าผมหาให้ไม่ทัน แต่ผมมีบางส่วนให้เฮียนะครับ
มึงจบละไอ้เฮง
ส้ม
พี่แมน
ถ้าส้มไม่อยากอยู่กับพี่นะแล้ว ก็เชิญมาได้ตามสบายเลยนะ ของที่ส้มลืมมาไว้อะ พี่เอามาให้ พี่ไปก่อนละ
เฮีย ผมบอกแล้วไงแล้วเดี๋ยวผมจะจัดการให้ไง
บอกแล้วใช่ไหมว่ากูจะตามกินมึงมา
เฮ้ย นี่มึงจะทำอะไรเมียกูนะเว้ย
ไม่ต้องห่วง ขอเพียงมึงเล่นตามกติกาทุกคนก็ happy กูจะรอมึงอยู่ที่บ้านร้างหลังโกดังเก็บยาง กูให้เวลามึง1 ชั่วโมง
คนเราต้องการเงินไปเพื่ออะไร
พี่เอียนครับ ผมขอร้องเถอะครับ ผมเดือดร้อนจริงๆครับ
ตอบฉันมาก่อนว่าคนเราต้องการเงินไปเพื่ออะไร
ก็เพื่อซื้อของแล้วก็หาความสุขให้ชีวิต
แล้วการที่มาขโมยเงินของคนอื่นแบบนี้ มันทำให้มีความสุขตรงไหน สำหรับฉัน เงินซื้อความสุขไม่ได้ ครอบครัวที่อบอุ่นต่างหากที่ซื้อความสุขฉันได้
แต่ครั้งนี้ ผมต้องการเงินเพื่อครอบครัวผมเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่า ต้นเหตุจะมาจากผมก็ตาม ผมเสียพนันบอลครับ ผมเสียพนันบอลไป50,000แล้วที่โต๊ะเนี่ย มันจับเมียผมเป็นตัวประกัน อีก1 ชั่วโมงถ้าหากว่าผมไม่เอาเงินไปให้มัน ผมก็รู้เหมือนกันครับว่าเมียผมจะเกิดอะไรขึ้น ครั้งนี้ผมขอเถอะครับ ผมมีเงินผมจะมาคืนให้
สัญญากับฉันมาก่อน
ผมสัญญาครับ ว่าผมจะเอาเงินมาคืนให้
ไม่ใช่ สัญญากับฉันมาก่อนว่าต่อไปนี้จะเลิกเล่นการพนันโดยเด็ดขาด คำสัญญานี้เพื่อตัวเองและครอบครัว
ได้เงินเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยเมียกูได้แล้ว
ตลกละ ขาดอีก20,000
20,000อะไรก็50,000ไง
50,000อะไร50,000นั่นมันหนี้ 20,000น่ะมันค่าเสียเวลาของกู ไปหามาเดี๋ยวนี้
กูไม่มีอ่ะ
อะไรนะ มึงไม่มี
ปืนนี่ของลูกชายฉันเองแหละขอฉันเถอะ
ครับ
ผมเป็นมือปืนหนีคดีมา ผมไม่ได้ตั้งใจจะปิดบังแม่เอียน
คนเราย่อมมีความจำเป็นของตัวเอง สงสัยชัยลูกชายจะกลับมาละ รออยู่ในห้องนี้ก่อนนะ ใช่
สวัสดีครับแม่
สวัสดีลูก
โอ้ไม่เจอกันตั้งนาน
คิดถึงจังเลยลูก นี่จะกลับมาทำไมไม่ยอมบอกแม่ล่ะจะได้หาข้าวให้ทาน
ไม่เป็นไรครับแม่ผมทานมาเรียบร้อยแล้วครับ แม่ ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ถ้าผมตามคดีที่ผมทำอยู่เสร็จเมื่อไหร่นะฮะ ผมจะย้ายกลับมาประจำอยู่ที่นี่ครับแม่
จริงเหรอลูก
ทางกรมอนุญาตแล้วครับ
โอ้ดีใจจังเลยลูก จะได้ไม่ต้องแยกกันอีกแล้วนะลูกนะ
ครับผมคิดถึงแม่เหมือนกันนะ
แม่จะได้ไม่ห่วงด้วยไงจ๊ะ
ครับ เอ้าแม่มีแขกเหรอครับ ผมเข้าไปทักหน่อยนะ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูก กลับมาเหนื่อยๆลูกแม่ลูกไปอาบน้ำอาบท่าลูกนะ
โอเคครับแม่
จ้ะ
แม่เอียดไม่คิดจะจับผมอะ
คนเราควรจะมีความคิดทำอะไรด้วยความตั้งใจของตัวเองถึงจะมีค่า ฉันไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินชีวิตเธอ ว่าควรจะอยู่ที่ตรงไหน
นี่ลากันทีพวกเสือสิงห์กระทิงปืนทั้งหลาย โอ้ยนอกจากเสียตังค์แล้วต้องเก็บตัวอีก เฮ้ย ไอ้บุญมี ไอ้เดี๋ยวไปดูต้นถั่วงอกกันดีกว่าเว้ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย จัดตามไปนะ
จะรีบไปไหนเหรอ ผมแค่อยากจะบอกคุณว่า ตราบใดที่คุณยังอยู่ที่นี่ ผมจะไม่จับคุณ ถือเป็นคำขอของแม่ผม แต่หลังจากนี้ ไม่ว่าคุณจะหนีไปไกลแค่ไหน ผมจะตามไปลากตัวคุณมาให้ได้
ไอ้ศักดิ์ เฮียไม่ได้บอกขอบใจอย่างจริงจังเลยอะ แต่ยังไงก็ ขอบใจนะ เฮ้ย โอ้โหเป็นไงนี่ บุมีนี่ของไอ้เฮงเลยนี่เรามาพนันกันมาว่าถั่วงอกใครน่ะยาวกว่ากันเอ้ยถ้าใครแพ้นะเสียถั่วไปเสียถั่ว
ยังไม่เข็ดเลยยังไม่
ไอ้เมื่อกี้พูดเล่น พูดเล่นนะ
ป้าเอียน เสร็จแล้วจ้ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ฉันเอาไปให้ป้าเอียนชิมมาจ้ะ
อ๋อไหนลองดูสิ อืม เก่งนะเนี่ยทอดซะกรอบเชียวเก่งแล้วล่ะ
ขอบใจจ้ะ ป้าเอียน ฉันคงไม่มีที่ไปแล้วล่ะ ฉันรู้สึกเหมือนฉันอยู่ตัวคนเดียวบนโลกเนี้ย พี่แมนเขาไม่ได้รักฉัน
อะไรทำให้เธอคิดอย่างนั้นล่ะ
ทุกสิ่งที่เขาทำ เดี๋ยวฉันไปทำข้าวเกรียบต่อก่อนดีกว่าจ้ะ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ การลงบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาส้ม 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 กำลังคิดอะไรอยู่ เดี๋ยวเฮียขอคุยกับหัวหน้าแป๊บหนึ่งนะ หัวหน้าครับผมมีเรื่องจะถามหัวหน้านิดนึงครับคือผมไม่รู้จะไปลงช่องไหน
ค่ะ ค่ะว่าไงคะ